เฮ้ยเบื่อจังเลย เมื่อไหร่บ้านใหม่จะเสร็จนะ ไปเดินดูรอบๆบ้านดีกว่า เข้าบ้านหน่อยสิ เต็ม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 เห็นคิดคิวไหม เดี๋ยวคิดคิวเดินเข้าไปในบ้านนั้นดีกว่า เต็ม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 คิดคิวจะเข้าไปแล้วนะชรุมชรุมห้าทีผ่านไป เฮ้ยเบื่อจังเลย อุ๊ยคิดคิวล้มแล้ว เฮ้ยเบื่อจังเลย ตรงนี้ก็อยู่ไม่สบาย ตรงนี้ก็ไม่สบาย หนึ่งนาทีผ่านไป ชวิง เฮ้ย เมื่อไหร่บ้านใหม่จะเสร็จนะ อุ๊ย ติ้งติ้งโทรศัพท์มา ฮัลโหลคะ อ้าว บ้านใหม่เสร็จแล้วเหรอคะ ย้ายไปอยู่ได้เลยเหรอคะอ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะช่าง เย้ บ้านใหม่คิดคิ้วเสร็จแล้ว บ้านใหม่คิดคิ้วเสร็จแล้ว บ้านเก่าๆนี้จะได้ออกไปแล้ว เย้ คิดคิ้วจะได้อยู่บ้านใหม่แล้ว บ๊ายบายบ้านเก่า ฉันจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ บ้านนี้ฉันขายให้คนอื่นแล้ว คิดคิ้วจะตั้งไปบ้านใหม่แล้วนะ ว้าว บ้านใหม่คิดคิ้ว ใหญ่มาก คิดคิ้วไปดูด้านในกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดคิ้วจะพาทุกคนไปดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ ตามคิดคิ้วมานะ นี่ด้านข้างบ้านคิดคิ้ว นี่คือระเบียงนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นหลังคาคิดตอนแต่ก่อนคิดคิ้วเคยมานอนเล่นตรงนี้ แล้วก็สไลเดอร์ไปมา เมียวเมียว แล้วคิดคิ้วก็จะกระโดดลงตรงมาตรงนี้ อืม มีตรงนี้ด้วยนะ นี่ แล้วก็กระโดดลงไปตุ่ม เดี๋ยวคิดคิ้วพาไปดูข้างในเลยดีกว่า น้องคิดคิ้วมาดูนะ นี่ประตูคิดคิ้วเข้าไปแล้วนะ ครึ้งครึ้งบ้านใหม่คิดคิ้วกว้างไหม นี่มีสมุดหนังสืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้เป็นผ้าม่าน แล้วก็มีตรงนี้เป็นพวกแจกันดอกไม้ ตรงนี้คือที่ใส่เงินกระทาของเล่น รูป รูปคิตตี้กับเพื่อน อันนี้คือโทรศัพท์นะ อุ้ยคิตตี้จะล้ม เอ้ยคิดคิ้วนี่นะหนูชื่อคิดคิ้ว หนูไม่ใช่ชื่อคิด ห้องครัว ห้องครัว มีตู้เย็นนาฬิกา จานหลอด จานหลอดกาใส่น้ำ แล้วก็มีแก้วน้ำที่เช็ดมือ อู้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 อารมณ์ดี มีที่ใส่ของตรงนี้ด้วยนะอ่ะอ่ะ คิดคิ้วพาไปดูชั้นสอง อุ้ยคิดคิ้วมองไม่เห็นเลย คิดคิ้วจะพาไปดูชั้นสองแล้วนะ แฉงนี่ห้องคิดคิ้ว ตรงนี้จะมีอะไรมาดูกันเลย โต๊ะเครื่องแป้ง อุ้ยคิดคิ้วหันหลังทำไม โต๊ะเครื่องแป้งในโต๊ะเครื่องแป้งอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีหวี มีโลชั่น ไดร์เป่าผม ลิปสติก น้ำหอม แล้วคิดคิ้วจะพาไปดูอีกตรงนึงนะ นี่มุมที่คิดคิ้วอยู่ก็จะเป็นตุ๊กตา มีตุ๊กตามีของคิดคิ้ว มีหมอนลายหัวใจคิตตี้ มีปีกด้วยนะ น้องกระต่าย น้องหมี ยีราฟ แล้วก็แกะ มีโคมไฟหัวเตียงด้วยนะ นี่ตามมาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะตู้เสื้อผ้า แล้วพอเลื่อนมาตรงนี้ เป็นมุมหนังสือของคิดคิ้ว เอาไว้ทำการบ้านมีลูกอมอยู่ข้างบนด้วยค่ะลูกโลก เดี๋ยวคิดคิ้วพาไปดูห้องน้ำนะคะ ชวิง นี่ห้องน้ำหนู ตรงด้านหน้านี้เลยนะคะ ก็จะมีที่เก็บผ้าเช็ดตัวใช่ไหมทุกคน ถ้าทุกคนเห็นเป็นอย่างอื่นก็บอกได้คิดคิ้วเลยนะ อุ้ยคิดคิ้วตัวเข้าไปด้านในเลย นี่มีตรงหน้าต่างตรงนี้ด้วย แว่คิดคิ้วมาแล้วแว่แว่ คิดคิ้วบุกโลก ที่ตามคิดคิ้วมาดูตรงนี้ ส่วนด้านในตรงนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ส่วนตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีเป็นแชมพูสบู่ต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็พอเลื่อนมามุมนี้ก็จะมีถังน้ำโต๊ะเอาไว้ใส่ของต่างๆ นี่บ้านคิดคิ้วเป็นยังไงบ้าง ทุกคนว่าไหมคะว่าบ้านคิตตี้มันโล่งไป ทุกคนลองดูดูสิคะ โล่งไหมไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะเลยนะ มีก็มีหน่อยเดียวนะ ทุกคนว่ากันไหมคะ อ๋อคิดคิวนึกออกแล้ว ซื้อกล่องสุ่มกัน เดี๋ยวคิดคิวซื้อก่อนนะ ติ้งตังของมาส่งแล้ว อาจารย์ใหญ่จังเลย มาเปิดกันเลยดีไหมคะ โอเคนะ เปิดเลยไม่คิดคิวตก นี่เปิดเลยนะ ฟิง เดี๋ยวคิดคิวหยิบอันแรกออกมาให้ดูนะคะ อันแรกคือ อันแรกเอาเป็น เตียงนอน สวยเลยอันนี้ เตียงเอาไปไว้ก่อน เอ๊ะ อืม ต่อไปเป็น นี่บาร์ขนม ต่อไปเป็น ห้องครัว ต่อจากห้องครัวก็เป็น ตู้กดน้ำ ต่อ จากตู้กดน้ำก็เป็น นี่ สวยไหมสวยไหมสวยไหม กระดานเอาไว้สำหรับไปเรียนหนังสือเผื่อคุณครูไลน์มา แล้วก็นี่ อันนี้คิดชอบมากเลย ต้นไม้กระถางต้นไม้เล็กๆ แล้วอันต่อไป เออ เอาอันนี้ นี่คือยิมเล่นบาสของคิดคิวน่าเล่นสุดๆเลย มีรูปเพื่อนคิดคิวอยู่ด้วย ต่อไปเป็นนี่ กระดาษอ้ากระดานล้มแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นกระดานเหมือนกัน อันเนี้ยคิดคิวอ่ะกะจะเอาไว้ไป คิดคิดว่าจะเอาไปไว้สำหรับเอาไปให้คุณครูสอนหนังสือเด็กอนุบาลค่ะ อันต่อมาเป็นนี่เลยคิดคิวชอบเล่นมากเลย อันนี้คือเครื่องดนตรี คิดคิวชอบเอาไว้เล่นมากเลยนะคะ คิดคิวเรียนอันนี้ด้วย ซึ่งคิดคิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือโต๊ะเครื่องแป้ง มีลิปสติก มีที่ทา มีน้ำหอม มีกระจกรูปคิตตี้ ที่มีกระจกใหญ่ มีหวี มีโลชั่น มีไดร์เป่าผม อันต่อไป ตู้ใส่หนังสือ ชั้น ใส่หนังสือสวยมาก อันต่อไปคือ โต๊ะ อุ๊ย เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะนี่ นี่มันคือมอเตอร์ไซค์ บึ้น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  วงเล็บ นี่คือโต๊ะนั่นแหละค่ะ แต่ น้องโลมา เอามาเล่นเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ มันเหมือนมอเตอร์ไซค์มากกว่า <laughs> แล้วอันต่อไปก็บึนบึน ต่อไปคือที่ถูพื้นคือจริงมันคือที่ใส่ฝักบัว แต่น้องโลมาเอามาเล่นเป็นที่ถูพื้น ถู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  แล้วก็ไมโครโฟน อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบอะไรค่ะ เป็นไมโครโฟนจริงๆเลย ปีน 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 เมียว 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 อุ๊ย เสียงอ้า เสียงแมวตัวไหนเนี่ย ลองดูในซองสุ่มสิ เมียว เมีย เมียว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  เอ๊ะแมวที่ไหนนะเฮ้ยแมวซูชิ มาจากไหนเนี่ยน่ากินจังเลยอุ๊ยแต่น่ารักจังเลยไม่กินดีกว่าเอาไว้เลี้ยงดีกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยได้แมวมาฟรีสองตัวด้วยน่ารักจังเลยเมียวเมียวอันนี้ตั้งชื่อว่า กิชีสตัวนี้ตั้งชื่อว่ากุ้ง น่ากินทั้งสองตัวเลยโอ้ดูสัมภาระที่คิดคิวได้มาสิเดี๋ยวคิดคิวคิวไปจัดห้องแล้วนะ สวัสดี
โปรโมชั่นใหม่คุ้มกว่าเก่ากับอะบาเรินคอลลาเจนหนึ่งกระปุก หนึ่งแสนมิลลิกรัม มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท พิเศษเฉพาะลูกค้า อาร์ เอส Mall รับสิทธิ์ซื้อ สอง กระปุก จากราคาปกติ สามพันสามร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษสุดๆ หากคุณโทรเข้ามาตอนนี้ เราแถมอะบาเรินคอลลาเจนให้อีก หนึ่ง กระปุกฟรี รวมทั้งหมดราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ แอท อาร์ เอส Mall Facebook อาร์ เอส Mall Official
เป็นไงบ้างคะบ้านคิดคิวเดี๋ยวคิดคิว
ราคาถูกส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเฉพาะที่ Only at อาร์
นี่ส่วนของ
เอส Mall ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น
ส่วนของด้านนอกตรงนี้ทุกคนอาจจะงงว่าคืออะไรใช่ไหมคะ นี่ตรงนี้ไง คือกระดานนี้คิดคิวจะเอาไปบริจาคเดี๋ยวคิดคิวขับไปบริจาคแป๊บนึงนะคะ ไปกระดานไปกันบลื่นบลื่นเอาของไปบริจาคเสร็จละ บริจาค จัดบ้านก็เหนื่อยเหนื่อยไปพักผ่อนก่อนนะคะคิดคิวเหนื่อยเหนื่อยเอ๊ะลืมเลยต้องไปให้อาหารชีสกับกุ้งก่อนเดี๋ยวไปให้อาหารชีสกับกุ้งเอาอาหารก่อนชีส ชีสอ่ะกุ้งเอาอาหารชีสเอาอาหารนี่ให้ชีสกับกุ้งกินอาหารกันไปนะคะเราไปนอนกัน บ๊ายบายค่ะ